นี่ครับน้องรุ่งเรืองบุกเดียวเลยครับผมนะครับควานโอม อ่าพาเดิน นะครับ อ่ามองซ้ายมองขวา <laughs> เอายังไงดีเนาะว่าอย่างนั้น นะครับไปแล้วนะครับผม ลองแยกแยกกันหน่อยนะครับนะมีเจ้ากี้ประกบอยู่นะครับผม เจ้ากี้วิ่งตามอยู่นะครับ อืม ไปแล้วครับผม เอาแล้วเอาแล้ว ลองแล้วลองแล้ว ลองแล้ว ลองหาคุณยาย อ้าวคุณยายของเรา ได้ยินเสียงได้ยินเสียงรุ่งเรือง นะครับ เนี่ยครับช้างติด ติดกันเกินไปนะครับแล้วก็อะไรมันก็ลำบากนะครับนะ ก็แยกแยกกันหน่อยนะครับลองแยก ให้ห่างๆกันหน่อย นี่ดูฟังเสียงคุณยาย นี่ ตอบรับเลยคุณยาย นี่ หลานหายว่าอย่างนั้นหลานหายนะครับ รุ่งเรืองหายนะครับผม ยายก็ ร้องหานะครับ โน่น โน่น ติดกันอย่างแรง นะครับ ร้องควานโอไม่พากลับนะครับต้องให้เดินกลับแบบนิ่งๆนะครับผม นะครับ เอาแล้วคุณยาย ลองหารุ่งเรืองนะครับ แน่แน่แน่ คุณยายหายรุ่งเรืองนะครับเอ็นมา ลองแยกกันดูสัก ไม่ถึงสิบนาทีนะครับผม นะครับ สนั่นหวั่นไหว เอ้า